โอเคทุกคน ให้ดูทีเลย ก่อนที่จะไปดูพ่อพันธุ์ นี่ทุกคน ช้าๆ ชัดๆ นี่นะปั๊บ โอ้โหทุกคน โอเค
Sorry ass D J.
โยซับสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนปลาครับ วันนี้หลังจากที่บังเอียดไปช้อนปลาไปจับปลามาหลายคลิปแล้ววันนี้บังเอียดจะพาทุกคน มาดูปลากัดที่บ้านนะครับ ในวังหลังบ้านบังเอียด แล้วก็เดี๋ยวบังเอียดจะตักปลากัดหลังบ้านให้ดู อ่าอันนั้นเลยทุกคนที่อยู่ในนั้นแหละ เพราะมันมีฟองอยู่ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะมีพ่อพันธุ์หรือเปล่า แต่ว่าก่อนที่จะไปตักปลากัดในวังหลังบ้านบังเอียดนะ เดี๋ยวบังเอียดจะให้ดูปลาที่ว่าบังเอียดไปช้อนมาก่อน ว่ามัน ขึ้นสีสวยแบบไหน เดี๋ยวไปดูกันทุกคน หลายคนก็จะงงว่าเป็นปลาอะไร บางพื้นที่เขาก็จะเรียกว่าปลามังกรน้อย บางพื้นที่เขาจะเรียกว่าปลากัด บางพื้นที่เขาเรียกว่าปลาหัวเงิน หัวตะกัว เนี่ยมันเรียกได้ได้แบบ แต่ว่าหลักๆ แล้วมันอยู่ในอ่าประเภทปลามังกรนะครับ แต่ว่ามันอยู่อีกสายพันธุ์หนึ่งมันเป็นหลายสายพันธุ์ข้ามแยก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 มานะครับ อ่า แล้วก็ บางพื้นที่เขาเรียกว่าปลากัดนะทุกคนว่าเพราะว่ามัน นั่นแหละเนาะไม่ต้องแหลงมาก แต่ว่าบ้านบางเอกก็เรียกว่าปลาหัวเงินหรือว่าปลาหัวตะกัว ถ้าว่าเป็นกลางๆก็จะเรียกว่าปลามังกรน้อย เดี๋ยวบางเอกจะพาไปดูไป let's go กดไลค์ยัง กดไลค์แล้วตามเลย นี่ทุกคน ปลานี้จะชอบแดดนะทุกคนไม่เหมือนปลากัด มันจะชอบแดดสีมันก็จะออกประมาณนี้ทุกคนนะ สวยมากนี่ทุกคน บางเอกจะเอามาเลี้ยงแบบเป็นธรรมชาติแบบนี้ก่อน อ๋อแล้วก็ค่อยขึ้นรอบอีกทีหนึ่งอ่าทุกคนนี่ดู มันก็จะสวยทุกคนเป็นลูกตักธรรมชาติของแท้ อ่า ทุกคนดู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  สวยแหละทุกคนเออแต่ละสีแต่ละตัวก็จะแตกต่างกันไป เพราะว่ามันจะมีให้เลือกแบบลายสีหลายลาย เขาเรียกว่าลายลูกหวายลายหูน้ำหรือว่าลาย แดงตลอดทั้งตัวหรือว่าลายหางขอบลาย โอ้ มีเยอะแยะมากมายทุกคน ลายแบบมากนี่ทุกคน นี่ นี่ ตอนนี้มันไงขึ้นขวดไว้ที่เป็นปลาจับมาใหม่ก็จะประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่ โอเค ก็จะประมาณนี้ แล้วก็ ในนี้ ในนี้ก็จะเป็นปลากัดรีวิวปลากัด นี่ก็จะเป็นปลากัด เดี๋ยวมันจะเปิดให้ดู อ่าไหนๆก็มาดูกันแล้ว เราก็จะเปิดปลากัดให้ดูว่า หลายคนก็อยากจะ ได้ปลากัดที่บังเอียดไปช้อนมา เดี๋ยวเราเปิดให้ดูก่อน อันนี้บังเอียดแบบ ใส่ไว้เฉยๆให้กินอาหารทุกวันนะ แต่ว่าปลากัดจริง ๆ มันจะชอบ ที่มืดนะครับ ทุกคนมันไม่ชอบแสงแดด โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะเปิดให้มันได้ เห็นหน้าเห็นตากันมั่ง มันจะได้ออกกำลังกายนะทุกคนคือแบบยังไงอะปลากัด คือมันต้องออกกำลังกายบ้างนะเราอย่าปล่อยให้มันอยู่ แต่ว่าขนาดไซส์นี่ถือว่าใหญ่ทุกคนดูเต็มขวดโซดาเลยนะ นี่ทุกคนดู นี่ทุกคน สวยทุกตัวปลากัดบังเอียดบอกเลย นี่ทุกคน นี่ทุกคน นี่ถ้าอยากเห็นชัดๆก็จะประมาณนี้ นี่ทุกคนดูดูดู ดูดู สวยทุกคนเออ นี่ทุกคนดู เนี่ยใครสนใจก็ดูตามคลิปนี้ได้เลยทุกคนเนี่ย นี่ขวดหนึ่งยังไม่ออกมานะครับขวดสองออกแล้วขวดสาม ก็สีนี้ ขวดสี่ขวดห้า ขวดหก ขวดเจ็ดขวดแปดนี่ทุกคนโอ้โหสวย คู่นี้สวยมาก ขวดเก้าขวดสิบก็สวยนี่ทุกคนตัวนี้มันเห็นว่าสวยมากมันเห็นชอบตัวนี้สุดเลยเอาจริงๆนะ หางก็สวยนะทุกคนตัวนี้ ดูทุกคน นี่นี่ นี่โอ้โหนี่ทุกคนนี่สายพันธุ์ไหน สายพันธุ์ไหนลูกแซงหรือเปล่า โอ้โหดูทุกคนดูดู สวยมากทุกคน เจ๋งเป้งมาเลยดินั่น นั่น อืมของแท้แต่ว่าที่ให้มันเห็นชอบจริงๆก็มันเห็นชอบตัวนี้มากกว่าเพื่อน นี่ก็จะเป็นแหล่งเด็ดทั้งหมดนี่ทุกคน ดูแต่ละตัวนี่ นี่นี่ขวดเล็กก็สวยๆนะ อ่านเห็นไหม แต่ละ คือทุกแหล่งที่เมย์จับมาเนี่ย แต่ว่ามันก็มีบางส่วนที่ว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างแล้วทุกคน ทุกคนดู โอ้โหโฟกัสแล้วทุกคน โฟกัสแล้ว โฟกัสแล้ว คือขวดมันไม่สวยนะทุกคน นี่เห็นไหม โอ้โห อ่า นี่ทุกคนคร่าวๆนะ คร่าวๆแล้วเดี๋ยวบังเอียดก็จะค่อยมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง โอเคทุกคน ให้ดูทีเลย ก่อนที่จะไปดูพ่อพันธุ์ นี่ทุกคน ช้าๆชัดๆนี่ ทุกตัว เลือกได้ตามที่ขวดเรียงเลยนะ ตามในคลิป ไม่ย้ายขวดเลยโอเค นะชอบตัวไหนสกิดตัวนั้นมาเลยนี่เอา เอาขวดไหนเล็งมาเลยแล้วก็จับใส่ถุงให้เลยนะโอเคประมาณนี้ แล้วก็นี่ลูกที่เพาะไว้จะอยู่ในนี้ โอเคมา เดี๋ยวเราไปดูตัวนี้กันมาลุ้นกันว่าจะได้ไหม เนี่ยทุกคนเดี๋ยวไปถ่ายก่อนนะ นั่นทุกคน มันอยู่ในนั้นนะนั่น นั่นเห็นฟองไหม นั่นไง มันทำฟองอยู่ใต้ขวานั้นนะ เดี๋ยวเรามาตักดูว่าจะมีพ่อพันธุ์หรือเปล่า มา เมย์ขออนุญาตเหน็บกล้องก่อน ผมจะไปตัก ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราก็มาลุ้นกัน โอเค เดี๋ยวมันจะไปตักทางนู้น ทุกคนก็จะลุ้นให้กำลังใจมันด้วย ให้ก่อนเซ็ตกล้องก่อน ได้ไหมไม่รู้นะ มันก็ไม่แน่ใจ แต่ว่ามันจะใช้ชะ อ่ามาทุกคน มาดูกัน ห้าสี่สาม สองหนึ่ง หนึ่งนะปั๊บ โอ้โหทุกคน โอเค พ่อพันธุ์ของแท้ มาเลตา โอ้โหใหญ่นัก ทุกคนเออ มาดู บอกแล้วว่าพ่อพันธุ์ของจริง มาหนึ่งพามาเลยโลวัดตายแล้ว ทำไมมันเติดปันนี้ ทุกคนมาเลยโลนั้น ทุกคนนี้โอ้โห อืมจิบหายแล้ว โอ้โหทุกคนเออโอ้โหเนี่ย มันแพ็คคู่เลยทุกคน พ่อพันธุ์ปลากัดยักษ์บังเอียด เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวเอาเอาตัวนี้ออกก่อนนะแป๊บนึงเอาตัวนี้ออกก่อนอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็จะเป็น ปลา อันนู้นนะทุกคนมังกร นี่ทุกคน ตัวเติบโอ้โหบัด ใหญ่มากเลยทุกคน นี่ เป็นปลากัดยักษ์แพ็คคู่เลย โอ้โหใหญ่จริง ตัวเติบเลยทุกคน อืมยังไม่ใจเลยนะ ว่าเติบแค่ไหน แรงมือมึงเหยียดหรอ มึงมาดมึงมาดแลไว้ ว่าตัวนี้มันใหญ่แค่ไหนมึงมาดแลอืม อือหือมาเออเนี่ยนะ โอ้โหตายแล้วใหญ่จริง ไม่รู้เป็นปลาสีอะไรนะทุกคนโอ้โห โอ้โหใหญ่นะทุกคนอืม อืมใหญ่จริงอืม โอ้ต่อเลยออกมาดูใหญ่รอดโอ้ย ตัวเติบทุกคนโอ้โหเงี้ยตกใจเลยตักขึ้นมา ปลากัดเลยนี้แพ็คคู่เลยนะ โอ้โหบัด ใหญ่นัดเลยทุกคนเออโอ้โห ใส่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 รับใส่รับใส่รับ มันกำลังน่าจะโอ้ยตัวนี้น่าจะเป็นสายพันธุ์อีสานเลยนะมึงเห็นว่านะ นี่ทุกคนดู บังเอียดจำได้บังเอียดเคยไปช้อนมาที่แหล่ง แหล่งไหนแล้วไม่รู้ตัวนี้ แต่ว่าดู ดูขนาดของมันทุกคนโอ้โห ปลาเลยทุกคนเคยรู้มั้งตัวนี้ปลาสายพันธุ์ไหนเคยรู้มั้งตัวนี้เนี่ยได้เลยบังเอียดได้เลยชัดๆนะ อือหือ ชัดเลยทุกคนเออปลาเลย ลูกผสมอะไรทุกคนดู แต่ว่าใหญ่มากเลยทุกคน ใหญ่นี่ทุกคนเออใหญ่จริงๆตัวนี้ โอ้โหแล้วก็เกรดดูทุกคนอือหือ สวยใส่รับใส่รับใส่รับ อันนี้อันนี้แยกนะอันนี้ไม่ให้แล้ว อันนี้ปิดไว้ก่อน อือหือ โคงเท่เท่ว้าวเดี๋ยวมันจะ สมกับปลานี้ดีกว่า โอ้โห พามาสมกับตัวนี้ดู โอ้โหนี่ทุกคน เรามี ตัวเมียอยู่ในนี้มันจำได้ เราลองลงไปดูที่ โอเคเราลองเอาไปผสมในนี้ดูนะ มันมีแม่หม้ออยู่ในนี้นะ โอเคมันจำได้เรามีแม่หม้ออยู่นี้ เราลองใส่ลงไปดูเผื่อว่าจะได้ลูกนะทุกคนสวยจริงเป้ง แล้วก็ตัวเมียตัวนี้กำลังตั้งท้องอยู่พอดี เราก็จะใส่ไปในนี้ในนี้ยัง พ่อพ่อไอ้นู้นอยู่ทุกคน ตัวนี้ยังอยู่ อันนี้ได้ไข่แล้วยังไม่รู้นะ เดี๋ยวแป๊บนึงใส่ไปในนี้ก่อน ใส่ไปนี้ก่อนนะทุกคนนะโอเค นี่ไปเทสนี้ก่อนว่าได้ได้ลูกหรือยังตรงนี้ นี่ไม่แน่ใจว่าได้หรือยังนะ แต่ว่าโอ๊ยโอ๊ยแต่พ่อมันอยู่นี่ทุกคนนี่ อ๋อน่าจะมีลูกแล้วทุกคน น่าจะมีลูกแล้วนี่ไหม เห็นไหมนี่พ่อมันอยู่เห็นไหมนี่นี่ นี่นี่นี่ พ่อมาแล้วทุกคนสวย โอเคเป็นไงบ้างทุกคนปลากัดบังเอียด ของแท้แท้ว้าวเลยใครสนใจตัวไหนก็ ทักแชทมาให้เร็ว จะไปในไม่ช้านี้ทุกคน สวย แล้วไม่อยากกี่แรงในบ่อนี้มีแต่ของเด็ดใครอยากได้ ไม่ให้สวยบังเอียดมีความสุขมากบังเอียดจะทำบ่อแบบไว้แบบ ไว้ นั่งดูแบบมีความสุขตอนสมัยบังเอียดแก่ๆมันก็จะได้นั่งดูปลากัดแล้วก็ได้จับแบบ feel แบบไม่ต้องออกไปข้างนอกอะไรแบบนี้นะก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์พรุ่งนี้บังเอียดจะไปช้อนปลากัดหรือว่าปลาอะไรที่ไหนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์บังเอียดด้วยก็อย่าลืมสำหรับคลิปที่บังเอียดหลอกๆหยอกๆก็มาอัพบังเอียดด้วยบังเอียดถ่ายคลิปเพื่อความบันเทิงให้ เอฟ ซี ได้มีความสุขจริงไหมผมเป็นผู้สวย